แฟนหนุ่มฟรังนรีกุลโพสต์แล้ว หลังเจอดราม่าอักษรย่อฟอฟันมีอะไรกับแฟนคนอื่น นักแสดงสาวฟรังนรีกุลหรือฟรังฮอร์โมน เจอดราม่าถล่มหนัก หลังถูกสาวปริศนาออกมาแฉอ้างอักษรย่อฟอฟัน มีอะไรกับตอเต่าที่เป็นแฟนของสาวปริศนาดังกล่าว ในไลน์กลุ่มที่มีกว่า 3,000 คน จนชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ถึงขั้นติดแฮชแท็กฟรังนรีกุลติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ ร้อนจนฝ่ายชายที่ตกเป็นข่าวต้องรีบออกมาชี้แจง ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เกี่ยวกับตน ตนกับแฟนยังรักกันดี การนำเรื่องของคนอื่นไปขยายต่อไม่ใช่เรื่องที่ดี ซึ่งสาวฟรังได้ออกมาแจงข่าวแล้วว่า รับว่ารู้จักกับคนที่ตกเป็นข่าวด้วยจริง แต่ในฐานะเพื่อนร่วมงาน ไม่ขอลงรายละเอียดอย่างอื่น เนื่องจากคนที่ถูกพาดพิงไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ข่าวที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิด ขอโทษทุกคนที่ทำให้ได้รับผลกระทบ และล่าสุดแฟนหนุ่มของสาวฟรังได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า This too shall pass ซึ่งก็มีความหมายแปลเป็นไทยได้ว่า สิ่งนี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย